ปัญหามันก็เยอะตามรายได้นั่นแหละ รายได้ยิ่งเยอะปัญหามันก็ยิ่งเยอะ ตอนมีรายได้หลักพันมันก็ปัญหาหลักพันเนี่ยพอรายได้หลักหมื่นหลักแสนปัญหามันก็โตตามนะจนทุกวันนี้เนี่ยทำเงินได้เป็นล้าน ก็ต้องมานั่งรับมือกับปัญหาหลักล้านนะอย่าบอกว่าคนรวยแล้วไม่มีปัญหา คนจนเจอแต่ปัญหาไม่จริงหรอก จะจนจะรวยมันเจอปัญหาตลอดทาง ระดับของปัญหามันก็ต่างกันไปแค่นั้นเอง อยากให้มองแบบนี้มากกว่าว่าปัญหามันมาพร้อมกับวิธีแก้ เพียงแต่ว่าบางทีกว่าเราจะเจอวิธีแก้มันก็ต้องใช้สติใช้ปัญญาในการรับมือกับมันสักพักอะแต่ให้เชื่อแบบนี้ไปก่อนว่ายังไงมันมีวิธีแก้แน่นอน เพราะทุกปัญหามันมีทางออก ผมเจอปัญหาตั้งแต่วันจนๆมาจนรวยขนาดนี้ยังไม่มีแม้แต่ปัญหาเดียวนะที่ไม่มีทางออกไม่มีทางแก้ ผมกลับรู้สึกว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นบันไดด้วยซ้ำที่มันพาเราไปสู่การจะมีสติมีปัญญาแล้วก็มีความสามารถนะเพราะฉะนั้นให้ยิ้มรับเถอะไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นนะปัญหาก็รับมือกับมันต่อไปนะเพราะยังไงก็เจอแน่นอน คุณก็แค่เจอปัญหาแก้ปัญหาแล้วก็ไปต่อ เพราะฉะนั้นถ้าอยากรวยนะไปเพิ่มทักษะหรือความสามารถนะในการแก้ปัญหาให้เก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วกันแล้วผมว่านี่แหละคือปัจจัยสำคัญข้อหนึ่งที่ทำให้คนรวยจนต่างกันครับ